กับกราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตแสดงความเห็นต่อร่างรายงานการพิจารณาศึกษากฎหมายและหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับกรณีการควบรวมธุรกิจในกิจการโทรคมนาคม ในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล ของกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสาร และการ โทรคมนาคมวุฒิสภา ผมก็คงขออนุญาตแสดงความคิดเห็นในภาพกว้างๆนะครับ เพราะเป็นเรื่องที่กระทบกับพวกเรา คนไทยทุกคน ถึงแม้ว่าการศึกษาในเรื่องนี้จะ มีความสำคัญนะแต่ก็ คงทำอะไรไม่ได้นะกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น การควบรวม ระหว่างสองบริษัทยักษ์ใหญ่ ในด้านโทรคมนาคมเบอร์สองเบอร์สาม ก็จะเกิดขึ้นในต้นเดือนมีนาคมนี้นะฮะก็จะเหลือบริษัทเดียว ปลายเดือนนี้ก็จะมีการประชุมผู้ถือหุ้นของทั้งสองบริษัท แล้วก็จะควบรวมกันในต้นเดือนมีนาคม ถามว่าการควบรวมนี้เกิดประโยชน์กับ ผู้บริโภคเช่นพวกเราหรือไม่ ทางบริษัทออกมาชี้แจงว่าเกิดประโยชน์ เพราะจะลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่าย ทั้งด้าน โครงข่าย เครื่องไม้เครื่องมือด้านการพัฒนาเทคโนโลยี ด้านบุคลากรต่างๆ แต่ เท่าที่ผมได้ติดตาม จากข้อสังเกตข้อเสนอแนะของผู้ที่ ออกมาพูดในเรื่องนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง ที ดี อาร์ ไอ หรือทางผู้องค์กรผู้คุ้มครองบริโภคทั้งหลาย ไม่ใช่ส่วนใหญ่นะทั้งหมดคัดค้าน การควบรวมในครั้งนี้กันอย่าง มากมาย ชัดเจน มีการนำเรื่องขึ้นสู่ศาลปกครอง แต่ศาลปกครองก็ไม่สามารถกระทำอะไรได้ ด้วย กฎหมายด้วยกฎระเบียบต่างๆและด้วยอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกสทช.ก็ไม่สามารถที่จะยับยั้งการควบรวม ที่อ้างว่าเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภค เพราะจะลดต้นทุนลง แต่ไม่มีใครเชื่อนะครับ ไม่มีใครเชื่อว่า เมื่อลดต้นทุนลงแล้วเนี่ยค่าบริการจะถูกลงในอนาคต แต่ทุกคนกลับมองว่า เมื่อเหลือแค่เสือสองตัวเนี่ย เขาก็สามารถที่จะมีอำนาจเหนือตลาด สามารถที่จะ กำหนดราคากำหนดแพ็กเกจต่างๆ ตามความต้องการของบริษัทได้ ซึ่งแน่นอน ผู้ที่ตั้งบริษัทขึ้นมาทำมาค้าขายก็ต้องการ กำไรให้มากที่สุด ต้องการที่จะมี profit เนี่ย เพราะบริษัทเหล่านี้ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ การมีมูลค่าที่สูงขึ้นก็เป็นประโยชน์แก่บริษัทเอง และผู้ถือหุ้นของบริษัท ผมดูการศึกษาของทาง คณะกรรมาธิการก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ที่พยายามไปหยิบยกตัวอย่างจากประเทศต่างๆ อย่างในสหรัฐอเมริกานะฮะ ก็มีการควบรวม ในส่วนของ T-Mobile และ Sprinter ซึ่งสุดท้ายเมื่อได้มีการอนุมัติให้มีการควบรวมก็มีข้อกำหนดออกมามากมาย การที่เขา จะกำหนดให้ควบรวมได้หรือไม่เนี่ย ก็มีตัว ดัชนีอยู่ตัวหนึ่งที่เขานำมาใช้นะในสหรัฐอเมริกา คือดัชนี เอช เอช ไอ Hirschman Herfindahl Index นะฮะ ซึ่ง เป็นดัชนีวัดความกระจุกตัวของตลาด โดยในสหรัฐอเมริกาเขา คำนวณว่าถ้า เอช เอช ไอ นั้น ก่อนรวม สูงกว่า สองพันห้าร้อย และเพิ่มขึ้น สองร้อย หลังจากควบรวม จะถือว่าการควบรวมนั้นมีอำนาจในตลาดเพิ่มขึ้น อาจเป็นผู้มีอำนาจเหนือตลาดได้ กรณีของสองบริษัทของเราเนี่ย เอช เอช ไอ เนี่ยของประเทศไทยอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ สองพันห้าร้อย และจะเพิ่มเป็น สี่พันเจ็ดร้อยสอง หลังการควบรวม ซึ่งหากใช้เกณฑ์การพิจารณาของสหรัฐอเมริกาถือว่า เข้าใกล้สภาพตลาดที่ผูกขาดโดยผู้ให้บริการเพียงสองราย นี่ก็คืออันตราย ที่ จะเกิดขึ้นนะฮะต่อการผูกขาดตลาด มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าในธุรกิจ ที่ต้องใช้เทคโนโลยีใช้เงินลงทุนสูงเนี่ยในบ้านเราก็จะมีน้อยมีผู้เล่นน้อย อย่างเมื่อสองวันนี้กสทช.ก็ประกาศผลการประมูล การเข้าใช้วงโคจรดาวเทียม โดยแบ่งออกเป็นห้าชุดปรากฏว่า มีผู้ประมูลได้ไปในชุดที่สองและสามเป็นบริษัทเดียวกัน มูลค่าเกือบแปดร้อยล้าน ส่วน ในชุดที่สี่ เป็น เอ็น ที คือ National Telecommunication ของรัฐบาล ประมูลอ้างว่าประมูลได้อีกหนึ่งเจ้าแต่มันมีมูลค่าเพียงแค่แปดล้านเอง ก็คิดว่าคงเป็นแค่เศษเสี้ยวของวงโคจร และชุดที่หนึ่งที่ห้าไม่มีใครประมูล ก็แสดงว่าเป็นการผูกขาดในการใช้ดาวเทียมอีกนะฮะบริษัทที่ได้รับ สัญญาประมูลนี้ก็จะผูกขาดในการที่จะเรียกเก็บค่าบริการ จาก บริษัทที่มาใช้บริการวงโคจรดาวเทียมต่อไปใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการ ผูกขาดตลาดในในบ้านเรา ซึ่งก็ไม่ใช่แค่สองตัวอย่างนี้นะเกือบทุกธุรกิจ ทุกการค้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตลาด ขายส่งขายปลีกต่างๆเนี่ย ก็มีการควบรวมกัน จนเหลือ สองสาม บริษัทการผูกขาดก็น้อยลงการแข่งขันก็น้อยลง ผู้บริโภคอย่างพวกเราก็ต้อง จ่ายเงินตามที่ บริษัทกำหนดนะไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือจะเป็นบริการต่างๆมันในในประเด็นนี้เนี่ย ข้อเสนอของคณะกรรมาธิการก็มีหลากหลาย แต่มันข้อเสนอที่ ไม่ทราบว่าอีกกี่ปีจะแก้ได้อย่างเช่นแก้กฎหมายกสทช.ให้มีอำนาจเนี่ย เราก็รู้ว่ามุมต่อสู้ของบริษัทในเรื่องนี้ คือบอกกสทช.ไม่มีอำนาจในการยับยั้งการควบรวม มีหน้าที่แค่รับทราบเท่านั้นนะ แต่กสทช.ซึ่งมีมติไม่เอกฉันท์ ก็ได้พยายามกำหนดเงื่อนไข ซึ่งในในการควบรวมของตัวอย่างที่ท่านยกมาเนี่ย ระหว่าง T-Mobile และ Sprinter ในแคลิฟอร์เนียเนี่ย มี ข้อกำหนดที่ ที่ดีๆหลายข้อนะฮะมากมาย เช่น จะต้องจ้างคนไม่น้อยกว่าจำนวนคนเดิม ในห้าปีข้างหน้า จะต้องไม่เพิ่มค่าบริการ เป็นต้นนะฮะผมก็เลยอยากจะเรียนถาม ทางคณะกรรมาธิการฮะว่า ตอนนี้มันมันเลยไปแล้ว การศึกษาระหว่างท่านศึกษานั้นอยู่ระหว่างการรอคำตัดสิน ของกสทช.วันนี้ก็กสทช.ก็ได้มีมติรับทราบ และออกเงื่อนไข ให้กับสองบริษัทเนี่ยที่จะควบรวมกัน ในต้นเดือนมีนาคมเนี่ย ผมอยากจะเรียนถามให้ ท่านได้มีโอกาสชี้แจงกับพี่น้องประชาชน ซึ่งจะต้องเป็นลูกค้าของบริษัทนี้นะฮะว่า มีเงื่อนไขอะไรที่กำหนดโดยกสทช.ชุดนี้ นะว่า ห้ามนู้นห้ามนี้นะฮะเพื่อที่จะคุ้มครองพวกเราซึ่งเป็นผู้บริโภคเนี่ย เพราะข้อเสนอของท่านเจ็ดแปดข้อเนี่ยที่จะต้องแก้กฎหมายเนี่ย ผมยังมองไม่มองไม่เห็นเลยนะยิ่งสภาตอนนี้ก็ไม่ค่อยทำงานกัน ทั้งสองสภาเลย จะมีโอกาสได้แก้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยอีกอีกกี่สภาก็ไม่รับรู้นะฮะ เพราะเป็นเรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นก็จึงกราบเรียนถามผ่านท่าน ประธานวุฒิสภาไปยังทางกรรมาธิการได้ ให้ความอุ่นใจกับพวกเราว่าสิ่งที่กสทช.ชุดนี้ ได้มีมติรับทราบการควบรวม การ สองยักษ์โทรคมนาคมที่จะเกิดขึ้นในต้นเดือนมีนาคมนี้ได้มีข้อกำจัดข้อกำหนดอะไรบ้างที่จะทำให้เรามีความอุ่นใจว่า เราจะจะได้ใช้ค่าบริการ ที่เหมาะสมและ ที่ไม่เกินกว่าความเป็นจริงครับขอบพระคุณครับ